โอเคฮะทุกคนฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคน และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยดู Stand ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง Stand ตัวนี้เนี่ยมันโหดมากๆ โหดแบบโคตรโหด โหดแบบโหดจัดๆนะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยพูดถึง Stand ตัวไหนนะครับ นี่ Stand ตัวนี้เลยนะทุกคน คือของน้องเขากับของผมเนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเป็น Dio The World Over Heaven นั่นเองนะฮะ แต่ของน้องเขาจะเป็น Dio The World ธรรมดาเนาะ เออ นั่นแหละทุกคนครับ มันก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าถามว่า Stand ตัวนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ทุกคนก็คือเราเนี่ยจะต้องแทงธนูเรืองแสงเท่านั้นนะครับ ธนูธรรมดาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลยนะทุกคน สังเกตได้จากบอร์ดครับ ไม่มีเลยเห็นไหม มันจะอยู่ที่บอร์ดเล็กนะทุกคนเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันจะได้ยากกว่าโจทาโร่สตาร์แพลตินัมตรงที่มันจะเป็นเนี่ยที่จะต้องใช้ธนูเรืองแสงอย่างเดียวนะครับ ธนูธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลยเนาะ โอเค หลังจากที่เราแทงธนูไปจนได้มาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะเป็น Stand แบบที่น้องเขาใช้อยู่เลยนะทุกคน นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าถามว่าทำ Over Heaven ยังไงครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีสมุดเรืองแสงอันนี้ครับนี่ Ultimate Diary แล้วถ้าถามว่า Ultimate Diary หาได้จากไหนครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปตีบอสโจทาโร่นะทุกคน ซึ่งบอสเนี่ยมันก็จะอยู่หลังภูเขาหินตรงนู้น โอเคมาเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอสเกิดหรือเปล่า ทุกคนเนี่ยต้องเช็คเวลานะครับ เช็คเวลาได้จากกด M ขึ้นมา เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับทุกคน นี่มันก็จะบอกเวลาตรงนี้นะครับ บอสเนี่ยมันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะทุกคนครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะหายไปแล้วล่ะ มันจะ สามสิบ แล้วนะครับ นี่เราต้องมีเลเวล เก้าสิบ ด้วยนะทุกคน แล้วก็เข้าไปข้างในครับ เอ้ยเข้าไปเลย เผื่อจะเจอเนาะ เจอไหมครับ บอส เรียบร้อย บอสไม่อยู่แล้วครับทุกคนครับ บอสตุย บอสหายไปแล้ว นี่ทุกคนบอสมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตีจนกว่าจะได้คัมภีร์อันนี้มา นี่ Ultimate Diary หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เพื่อนหรือใครก็ได้เนี่ย ไปขอเขาก็ได้นะครับ หรือไปซื้อมาก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันสามารถ drop ให้กันได้นะทุกคน แล้วก็เราก็ลองกดใช้ดูเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้แล้วเนี่ย มันไม่เปลี่ยนร่างให้เราเนี่ย แสดงว่าเลเวลเราไม่พอ เราเนี่ยกดมาดูที่ช่องแชทในเกมครับ มันจะบอกเลยนะทุกคนว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ถึงจะใช้สมุดเล่มนี้ได้นะฮะ พอหลังจากที่เรากินสมุดเข้าไปแล้วใช่ไหมทุกคน มันก็จะเปลี่ยนร่างจากร่างที่น้องเขาใช้อยู่เนี่ยเป็นร่างของผมเลยนะครับ ก็คือ The World Over Heaven นั่นเองนะ เออ คงไม่งงกันใช่ไหม ไม่งงใช่ไหม เผื่อแบบว่าอาจจะมีบางคนงงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง อย่างแรกเลยต้องสุ่มให้ได้ Dio The World มานะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ธนูเรืองแสงอย่างเดียว พอเราได้มาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน สิ่งที่เราจะต้องมีไอชิ้นต่อไปเนี่ยก็คือสมุด Ultimate Diary ครับ แล้วถ้าถามว่าหาได้จากไหน ก็ที่ผมพาทุกคนไปเลยครับ บอสตรงนั้นเลยเนาะ เออ พอเราได้มาปุ๊บเราก็กดกินเลยครับ นี่เห็นไหม สภาพมันก็จะเป็นแบบน้องเขานะครับ ถือสมุด มี stand แล้วก็กินเข้าไป ก็จะได้ร่าง Dio The World แบบผมมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นร่าง Over Heaven เนาะ มาครับทุกคนเรามาดูตัว M กันหน่อย นี่ stand ที่ผมได้มานะครับ ก็น้องเขา trade ให้ผมมาก็ต้องขอขอบคุณน้องเขาด้วยเนาะ นิสัยที่น้องเขาได้มาเนี่ยเป็น demon เลยนะครับทุกคน โอ้โห แบบจะว่าลองโหดจาก Legendary เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันบวก stat เยอะมากๆ บวกเลือดกับบวกการโจมตีเนี่ยโคตรเยอะเนาะ แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่สองค่านี้นะครับ เพราะว่าสองค่านี้เนี่ยมันเหวี่ยง มันอยู่กับเอ่อ level player ด้วย แล้วก็นิสัยของ stand ด้วยนะครับ ในเรื่องของ damage กับเลือดเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนเนาะ ก็อย่าไปโฟกัสตรงนั้นเลย โฟกัสที่ skill การใช้งานก็พอนะครับ นี่ช่องนี้เนี่ยเราโฟกัสได้ครับ คือช่องนี้เนี่ยมันจะบอกเนาะว่าเราเนี่ยสามารถกด skill E ได้กี่วิ ก็คือกดได้สี่วินะครับทุกคนครับ สูงสุด ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวด tier ที่สูงกว่า เอส เอส ขึ้นไปแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ จะเรียกว่า Infinity ก็ไม่เชิงเนาะ เอาเป็นว่ามันสูงกว่า tier เอส เอส ก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่ามันจะมีเกาะสีขาว ไม่ใช่เกาะสีขาว <laughs> ตัวสีขาวเกาะสีเหลืองนะครับ นี่แบบนี้เลยเนาะ เออ ประมาณนี้ครับ เรามาดูบทพูดกันหน่อยเนาะ โอเค ตามสไตล์ The World ครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ท่า pose ท่า pose ไม่มีท่า pose ที่เป็นท่า pose ของตัวมันเองเนาะ ก็เป็นท่า pose ปกติทั่วไปนะครับ มา ต่อมาครับ ลองดูรีวิวกันเลยทุกคน ต่อยธรรมดาครับ นี่โด demon <laughs> ต่อยเป็นร้อย โคตรแรง ดูดิ ต่อยสองหมัด เลเวลสามร้อยก็เกือบตุยแล้วอะ เดี๋ยวมาลองกับ เอ่อ Godly Dummy นะครับ นี่ นี่ คลิกขวาครับ Power Punch เออ ประมาณนี้ ต่อไปครับ skill E กดค้างได้ทั้งหมด สี่ วินะครับ ไอ้ตัวนี้มัน มันไม่ต่อยนะทุกคน มันจะใช้เท้าถีบเอานะครับ skill E เออ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ ต่อไปครับ skill R ครับ skill R เนี่ยจะเป็น เอ่อ Heavy Punch นะฮะ คือหมัดหนัก เอ้ย damage โคตรเอาเรื่อง แล้วก็ skill T ครับ ขาดไม่ได้เลย The World เนี่ยจะต้องมี skill ปามีดทุกตัวนะครับ เอ้ย ปาได้เร็วไหม เรามาดู cooldown ครับ Delay ประมาณ หนึ่ง สอง ประมาณ สอง วิครับผม โอเค แล้วก็ skill Y ครับ skill Y เนี่ยจะเป็น skill ลดเกราะของศัตรูครับทุกคน นี่เดี๋ยวดูนะ ตอนแรกเนี่ยผมต่อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวผมกด skill Y ใส่ครับ นี่ต่อยครับ หนึ่งสามสาม เห็นไหมเออ คือ skill Y เนี่ยเหมือนเป็น skill ที่ เอ่อจะเรียกได้ว่าลดเกราะก็ได้นะครับ เออศัตรูเนี่ยมันจะโดนเราตีแรงขึ้นเนาะ ต่อมาครับ skill F ครับ skill F นี่น่าจะเป็น time skip ครับทุกคนครับ มันสามารถ warp ได้ไกลมากๆ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ผมจะไล่เมาส์มาเลยนะครับ ปั๊บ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 โอ้โห โคตรไกลอ่ะทุกคนดูระยะที่มัน warp มาดิ ไกลมาก ต่อไปครับ skill G skill G ก็จะเป็น skill ป้องกันของ Stand ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ skill H skill H นี่คือแบบโคตรโหดทุกคน โหดแบบโหดจัดๆอ่ะ <laughs> โหดเกินนะครับ คือแบบว่า skill นี้เนี่ยผมบอกเลย ถ้าใครได้นิสัย demon มา demon หรือ godly หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีเลเวลตัวละครที่เยอะหน่อยเนาะ สามารถ one shot ทักได้เลยครับทุกคน บอสทักที่มันเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงอะ skill เดียว one shot แน่นอน คือแบบโหดจัดๆอะ มาครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูว่าโหดขนาดไหนนะ นี่ดูจากไอมอนพวกนี้ดูนะครับ นี่มันจะเอารถบดลงมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวทุกคนดู damage นะ โอ้โห ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ เอางี้ดีกว่า แล้วดูดอกสุดท้าย บึ้ม โอ้โห โคตรโหด ทุกคนเห็นไอ้บอสโจทาโร่ที่ผมพาทุกคนไปดูไหมที่ตีแล้วได้สมุดเรืองแสงนะครับ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยผม one shot มาแล้วนะครับ skill H skill เดียวเท่านั้น skill เดียวเท่านั้นครับ ผมไม่ได้โม้ <laughs> โอเค มา skill ต่อไปครับ skill J ครับ skill J นี่น่าจะเป็น skill warp ไปต่อยข้างหลังเนาะ เออ ปกติของ <laughs> ต่อยโคตรแรงเลยว่ะ แล้วก็ skill Z ครับ skill Z เนี่ยจะเป็น skill หยุดเวลานะครับทุกคน อียังไม่ได้อัพ perk เนี่ยมันจะหยุดทั้งหมดประมาณหกวินาทีครับ ประมาณหกวิได้เนาะ แล้วก็ อุ้ย นานอยู่นะเนี่ย เออ แล้วก็ skill X ครับ skill X เนี่ยจะเป็น skill ที่ warp ไปข้างหลังแล้วก็แทงด้วยมีดนะ นี่ครับ โอ้โห โคตรแรงเลย Stand อะไรก็ไม่รู้เนาะ นิสัยมันดีด้วยนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับ Stand เท่าไหร่นะครับ แต่ Stand มันก็เกี่ยวอยู่แหละ สรุปจะเอายังไงเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่อง perk ครับ มาทุกคน perk นี่ครับสายสีฟ้าเนี่ยจะเป็น perk ของการหยุดเวลา ถ้าเราอัพ perk จนสุดเนี่ยมันจะสามารถหยุดเวลาเพิ่มให้เราเนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนโคตรนานผมบอกเลย เอาง่ายๆ ปกติหยุดเวลาเท่าไหร่เนี่ยมันจะคูณสองเข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติหยุดห้าวิมันก็จะกลายเป็นสิบวิประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถหยุดได้สูงสุด สิบหก วิครับทุกคนครับ ฟังไม่ผิดนะ สิบหก วิ แล้วก็ perk ทางด้านนี้นะครับ perk สองอันนี้เนี่ยจะเป็น perk ของมีด คือถ้าเราอัพจนถึงตันเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถลด skill มีดเนี่ยลด cooldown ลงเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทุกคนครับ แล้วก็ perk ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น perk เพิ่ม damage ซึ่ง Stand ทุกตัวนี่มี perk พวกนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะอัพทั้งหมดเลยเนาะ นี่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้อยู่ประมาณ สิบเจ็ด perk ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราอัพ perk มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขอ test ก่อนนะ เออ perk ขึ้นแล้วครับ damage ทำงานแล้ว นี่ต่อยทีร้อยสามแปดโคตรแรง คลิกขวาครับ โบ้งเข้าไปสองร้อยลงไปตุยเลย แล้วก็ skill E ครับ skill E ดอกเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบสอง R สามร้อยกว่า skill T ดอกละ โอ้โหร้อยห้าสิบกว่า ใครจะไปอยู่วะเนี่ย โอเคครับทุกคน ก็เราอัพ perk มีดมาแล้วใช่ไหม มีดเราเนี่ยจะสามารถปาได้รัวขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม delay จะอยู่ที่หนึ่งวินะครับ จากปกติสองวิอะไรประมาณนี้ ต่อไปครับ skill signature ของเราละ เราเอา perk หยุดเวลามาแล้วใช่ไหม คือถ้าเราไม่อัพ perk อ่ะ มันจะหยุดอยู่ประมาณแปดวินะครับ ตอนแรกผมบอกหกใช่ไหม แต่จริงๆมันแปดนะครับ คราวนี้เนี่ยคูณสองเข้าไปก็จะเป็นแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะฮะทุกคนครับ ผมบอกเลยว่า Stand ตัวนี้เนี่ยพอหยุดเวลาแล้วมันปามีดได้ จะเรียกว่าโคตรเยอะเลยก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวมานับกันนะครับว่าได้กี่ดอกเนาะ โอเคครับ หยุดเวลาเลยครับ สิบหกวิ กดทีรัวๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ โอ้โห ทุกคนค้าง ค้างเลย ไปแล้วครับ เน็ตผม คอม คอมบินแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับ การ์ดจงการ์ดจอ พัง โอ้โห ทุกคนดู damage โอ้โห ไม่ lag ก็แปลกอะอะ Stand บ้าอะไรครับ ปามีดสามสิบกว่าครั้ง ครั้งละ damage ครั้งละประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ห้าร้อยคูณสามสิบเท่าไหร่ครับ ทุกคนครับ ผมไปคิดมาละ damage อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ หมื่นห้าพัน ฟังไม่ผิดครับผม โอ้โหโคตรแรงอะ damage มันไปได้เยอะกว่านี้อีกนะทุกคน อันนี้เป็น damage ของผมเองนะครับ หมื่นห้าพัน ครับ ทุกคนก็คิดดูแล้วกันครับว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเถื่อนขนาดไหนเนาะ ถึง skill มันจะเถื่อนขนาดไหนก็แล้วแต่ครับทุกคน ผมบอกได้เลย เวลาเราไปเจอกับพวกแบบอ่า Star Platinum โอ วี เอ Over Heaven อะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้ skill หยุดเวลาที่เราว่านานแล้วนะครับ เจอของมันเข้าไปเนี่ย มันเดินในเวลาของเราเนี่ยได้นานมากๆเลยนะทุกคน skill เราไม่มีผลเลยครับ ถ้าเจอกับมันเนาะ แต่ถ้าเจอกับตัวอื่นเนี่ยก็สบายเลยครับ ต่อมานะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่าตัว stand ของเราเนี่ยอัพ perk แล้วนะครับ มันจะเดินในเวลาได้กี่วิเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ สี่วิอ๋อ จริงๆผมจับเวลา เคยจับเวลาได้มันประมาณ ห้าหก วินะครับทุกคนครับ ประมาณ สี่ถึงหก ก็แล้วกันเนาะ เออ ประมาณนี้ ถามว่าหลบได้ไหม ก็หลบได้ครับ จังหวะที่เขากดหยุดเวลาเราได้ยินเสียงใช่ไหม เราก็ F หนีเลยครับ เออ F หนีไปก่อน แล้วก็เดินได้อีกประมาณ สี่ ห้า เก้า ก็หลบ skill ได้อยู่ครับทุกคนครับ พอได้แหละ combo ที่ผมนิยมเล่นนะทุกคนก็จะมีอยู่สอง combo นะครับ ก็คือ skill หยุดเวลาแล้วก็ปามีดรัวๆแบบที่ผมให้ทุกคนดูนั่นแหละ แต่ผมไม่อยากกดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคอมผมมันตุย เพราะว่า skill เนี่ยมันโหดเกินการ์ดจอผมอีกนะครับ การ์ดจอผมแบบยังเอาไม่อยู่อะทุกคน skill มันโหดขนาดไหนอะคิดดูเอาละกันนะฮะ โอเค แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ จะเป็น skill ที่ damage ทะลุ หนึ่งหมื่น เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ จะว่าผมโม้หรือเปล่า ผมไม่ได้โม้ครับ เดี๋ยวผมเอาหลักฐานให้ดู แต่ดูของอันนี้ก่อนละกันละกันเนาะ อันนี้คือการจำลองครับทุกคนครับ ให้เราเนี่ยกด skill หยุดเวลาไปก่อนทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นให้กด Y ครับ ตามด้วย skill H ไม่รอดครับ ผมบอกเลย อยู่ตรงนี้สิบคน ตุยสิบคน ผม ผมกล้าการันตีเลยทุกคน ทุกคนดูมาแล้วแล้วกัน ควรตายไหมอะ ตูม เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ หายไปไหนเอ่ย หายไปไหนก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเอาหลักฐานการตีบอสให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า damage skill นี้เนี่ยมันทะลุหมื่นจริงๆหรือเปล่านะครับ ทุกคนครับ ดูเลือดทักนะ เลือดทักเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองโซโล่ดูเนาะว่าเอ่อชุดเดียวเนี่ยมันจะตายหรือเปล่านะครับ โดยใช้ skill หลักๆก็ สองสาม skill นะฮะทุกคนครับ มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนเนาะ นี่ นี่ แล้วก็โอเค แล้วก็กดนี่ไปเลย มาครับ เรามาหวังผลกันว่า ตายไหมครับ เลือด แปดพัน ครับทุกคน one shot ไหมครับ เลือด แปดพัน เออ ยังไงล่ะ เรียบร้อยครับ แปดพัน เอาไม่อยู่ครับ แปดพัน เอาไม่อยู่ ทุกคนก็คิดเอาแล้วกัน โอ้โห damage เท่าไหร่ เกินหมื่นไปแล้วมั้งเนี่ย เกิน เกินไปหรือเปล่าครับนี่ วัยรุ่น โอเคครับทุกคนครับ ในการรีวิว Dio The World Over Heaven นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย นี่มาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง